ลิซ่า BLACKPINK สร้างสถิติใหม่บน Spotify สำหรับศิลปิน K-POP หญิงที่มียอดสตรีมถึง 800 ล้านครั้งเร็วที่สุด ตามรายงานของแพลตฟอร์มเพลงระดับโลกอย่าง Spotify ได้รายงานว่าเพลงเดี่ยวของน้องลิซ่า BLACKPINK เพลง Money มียอดสตรีมเกิน 800 ล้านครั้งบน Spotify ซึ่งใช้เวลาประมาณ 657 วัน นับตั้งแต่วันเปิดตัวเมื่อวันที่ 10 กันยายน ปี 2564 ที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งสถิตินี้เคยเกิดขึ้นจากเพลง How You Like That ของ Blackpink ซึ่งทำสถิติ 800 ล้านครั้งใน 179 วัน จึงทำให้น้องลิซ่า BLACKPINK กลายเป็นศิลปิน K-POP คนแรกและคนเดียวที่มียอดสตรีมเกิน 800 ล้านครั้ง เร็วที่สุดสำหรับศิลปิน K-POP หญิงค่ะ รวมถึงน้องลิซ่ายังเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP คนแรกและคนเดียวที่ทำได้ในประวัติศาสตร์วงการเพลง K-POP ค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะน้องลิซ่าก็ยังมีผลงานเดี่ยว K-POP หลัก 2 รายการบน Spotify ได้แก่ซิงเกิลเดี่ยวที่มียอดสตรีมมากที่สุด โดยเพลง Money และอัลบั้มเดี่ยวที่มียอดสตรีมสูงสุดลาลิสาซึ่งปัจจุบันจำนวนผู้ฟังรายเดือนบน Spotify ของน้องลิซ่ามีมากเป็นอันดับที่ 4 ในบรรดาศิลปิน K-POP หญิง และเป็นอันดับ 1 ในบรรดาศิลปินเดี่ยว K-POP ทั้งหมดค่ะ เรียกว่าถ้าพูดถึงความฮอตของน้องลิซ่าแล้วปังทุกด้านจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านผลงานเพลงเดี่ยวหรือแบบวง ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมาก และก็ไม่เคยทำให้แฟนๆต้องผิดหวังเลยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่า BLACKPINK ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ